สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ33 Clean Garage วันนี้นะครับผมจะมาไขข้อข้องใจสำหรับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าทำไมร้าน 33 Clean Garage ของผมเนี่ยต้องมีบริการในการดูแลปกป้องรักษารถยนต์ของท่านหลากหลายบริการและยังแบ่งย่อยเป็นอีกหลากหลายแพ็กเกจอีกด้วยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถแต่ละคันมีลักษณะการใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกันคนละยี่ห้อคนละสีคนละจุดประสงค์งบประมาณแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันเราจึงต้องมีแพ็กเกจและบริการเนี่ยให้ครอบคลุมกับลักษณะการใช้งานงบประมาณและก็จุดประสงค์ของเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีลักษณะการใช้งานที่จอดตากแดดเป็นหลักขับขี่ในเมืองทั่วไปแต่ปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีความนิยมในเรื่องของฟิล์มใสกันรอยมากๆนะครับจะให้ไปติดฟิล์มกันรอยเนี่ยมันตอบโจทย์ไหมครับมันไม่ตอบโจทย์หรอกครับเพราะว่าหนึ่งเลยรถที่จอดตากแดดเป็นหลักเนี่ยฟิล์มก็จะเสื่อมได้เร็วและคุณไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันคุณไม่ได้ขับขี่ในพื้นที่เสี่ยงคุณจะเสียงบประมาณโดยใช่เหตุมันไม่มีประโยชน์ครับหรือยกตัวอย่างเช่นคุณมีลักษณะการใช้งานเน้นเดินทางออกต่างจังหวัดเป็นหลักเลยออกบ่อยรถสีเข้มอันนี้อาจจะตอบโจทย์กับการติดฟิล์มใสกันรอยมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยฟิล์มใสกันรอยปกป้องเรื่องสะเก็ดหินได้แต่เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกปกป้องไม่ได้และยิ่งรถสีดำก็จะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยขนแมวตัวฟิล์มใสกันรอยก็จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีกว่าก็ต้องมีแต่นิดนึงนะครับถ้าลักษณะการใช้งานแบบนี้และจอดตากแดดก็ต้องมาชั่งน้ำหนักเอานะครับว่าควรจะติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันดีหรือไม่ถ้าจอดตากแดดเป็นประจำเนี่ยอายุการใช้งานของฟิล์มกันรอยก็จะต้อง drop ลงถ้าคุณรับเรื่องนี้ได้คุณดันต่อได้เลยครับฟิล์มใสกันรอยรอบคันแต่ถ้าคุณคิดว่ายังมีความลังเลมีความกังวลแต่ลักษณะการใช้งานมันก็มีความเสี่ยงเราอาจจะเลือกเป็นลักษณะการเคลือบเซรามิกทั้งคันและติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะก็ได้เช่นกันหรือรูปแบบอื่นๆเช่นเราตัดสินใจได้แล้วครับว่าเราจะเลือกเป็นการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือจะเป็นการติดฟิล์มใสกันรอยหรือจะเป็น mix ผสมผสานก็ดีแต่สมมุติว่าเพื่อนๆที่มีความเสี่ยงในเรื่องของพื้นที่ในการใช้งานเช่นโซนทะเลโซนที่มีน้ำกร่อยน้ำเค็มและมีความเสี่ยงเกี่ยวกับช่วงล่างหรือมีจุดประสงค์ที่อยากจะดูแลปกป้องช่วงล่างเอาไว้ก็สามารถจะเลือกบริการที่เป็นตัวพ่นกันสนิมของเราได้แต่ตัวพ่นกันสนิมของเราก็จะมีแบ่งย่อยออกไปอีกถ้าเพื่อนๆที่รถที่มีปัญหาเรื่องเสียงรบกวนเข้ามาภายในห้องโดยสารเยอะๆอยากจะเคลียร์เรื่องตรงนี้ออกไปด้วยก็อาจจะต้องเลือกเป็นตัวพ่น damp กันสนิมสูตรลดเสียงก็จะได้ทั้ง2ประโยชน์ในหนึ่งเดียวเช่นเดียวกันหรือเพื่อนๆที่ความกังวลสำหรับในเรื่องของรถที่เพิ่งรับมาแถมฟิล์มกรองแสงมาจากโรงงานแล้วรู้สึกว่าฟิล์มเนี่ยกันความร้อนไม่ค่อยได้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเราก็จะมีตัวเลือกอีกหลากหลายแบรนด์ซึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีให้มันครอบคลุมเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านที่เข้ามารับบริการที่ร้านแห่งนี้ได้บริการแพ็กเกจที่มันตอบโจทย์กับคุณมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องลักษณะการใช้งานจุดประสงค์ที่แท้จริงและก็เรื่องงบประมาณด้วยนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมีหลากหลายบริการและย่อยออกเป็นอีกหลากหลายแพ็กเกจเพื่อให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าอย่าเพิ่งงงกันนะครับมาปรึกษาก่อนถ้าคุณอ่านคุณฟังแล้วคุณยังไม่ค่อยเข้าใจว่าแต่ละแพ็กเกจหรือแต่ละบริการมันช่วยอะไรคุณได้บ้างหรือแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริงอันนี้คุณเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้ครับทางที่ดีครับแวะมาเลยครับ33 Clean Garage นะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ Google Map ไปให้นะครับแวะมาที่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วได้เห็นทั้งงานจริงได้พูดคุยกับผมโดยตรงหรือถ้าไม่มีเวลาที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงนั้นนะครับสามารถโทรเข้ามาก่อนได้ครับโทรเข้ามาดีกว่าตอบแชทนะครับและคุณจะได้คำแนะนำคำปรึกษาความรู้ถูกต้องครบถ้วนแน่นอนครับยังไงวันนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้หลายๆท่านได้มีความเข้าใจแบบเดียวกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมโทรมากันเยอะๆนะครับเบอร์ขึ้นให้แล้วนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ